หมัดหนักโคราช เป็นไง ฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา กินไก่เค็ม ไวกว่าท่าเสา จบ นี่คือวลีที่สื่อถึงเอกลักษณ์อันเป็นที่ประจักษ์ของมวยไทยในพื้นถิ่น ซึ่งอยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศครับ มวยไทยเป็นศาสตร์และศิลป์แห่งการต่อสู้ที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชนชาติไทย มวยไทยสามารถใช้อวัยวะได้เกือบทุกส่วนของร่างกาย มาสร้างสรรค์เป็นอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัว หมัด เท้า เข่า ศอก ศีรษะที่เรียกว่านวะอาวุธ ถูกประดิษฐ์คิดค้นจนกลายเป็นแม่ไม้มวยไทย ซึ่งบุรพาจารย์ได้จัดแบ่งออกเป็น 15 ไม้ครับ และลูกไม้มวยไทยครับ ซึ่งหมายถึงท่าทางการใช้ศิลปะมวยไทย ที่แยกย่อยออกจากแม่ไม้มวยไทยอีกทีหนึ่ง มีจำนวนทั้งสิ้น 15 ไม้ รวมถึงกลมวย กลวิธีลีลาในการออกอาวุธของนักมวยแต่ละคนครับ มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยที่สืบทอดกันมาช้านานครับ มวยไทยถือกำเนิดขึ้นมาในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนครับ แต่มีบันทึกว่าสมัยอยุธยาตอนต้น มีการคัดเลือกนักมวยฝีมือดี เข้ารับราชการเป็นทหารเรียกว่าทนายเลือก สังกัดกรมมวยหลวง สมัยรัชกาลที่ 5 ครับ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุมวยไทยเข้าเป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตรของโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษา และโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า มวยไทยวิวัฒน์พัฒนามาจนถึงยุคนี้ ยุคที่มีหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาเอกกันเลยทีเดียวครับ มวยไทยนะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายขจรขจาย จนกลายเป็นกีฬาในระดับนานาชาติ และถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชื่ออื่นๆ เช่นคิกบ็อกซิ่งมวย K1 เป็นต้นครับ สาระนานาน่ารู้เกี่ยวกับมวยไทยยังมีอีกหลากหลายมากมาย สามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือหรือเว็บไซต์ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครับ เมื่อความรู้คืออาวุธไปให้สุดติดอาวุธให้ตัวเอง กับการค้นหาความรู้จากสารานุกรมไทย สวัสดีครับ